เหรียญ1บาทหลังครุฑนะครับที่ได้รับความนิยม ตลอดเวลานะครับ กระแสก็ไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะครับแม้สภาพเศรษฐกิจอย่างนี้ก็ยังมีคนที่ยังต้องการที่จะ ซื้อหากันอยู่นะครับแต่เหรียญรุ่นนี้ก็ยังไม่ได้แพงมากนะครับไม่เหมือนช่วงประมาณปี5960นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับจะขึ้นไปประมาณ 200-300 400-500นะครับแล้วแต่คนขายนะครับตอนช่วง ที่ในหลวงร.9เสด็จสวรรคตช่วงแรกๆนะครับเหรียญรุ่นนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับมีนะครับ ราคากระโดดขึ้นไปเป็น จากเหรียญละ10บาท5บาท10บาทกลายเป็นเหรียญละ300-400นะครับเมื่อสมัยก่อนนะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้นะครับตอนนี้ก็ราคาตกลงมานะครับ นะครับนอกจากเป็นเหรียญที่เป็นสภาพ UNC นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับผมก็จะมาบอกประวัติให้นะครับว่าทำไมได้รับความนิยมนะครับ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อนะครับเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับในอดีตนะครับเขา พวกที่เขาเข้าป่าหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะพกเหรียญนี้นะครับในพานสมัยโบราณนะเขาก็จะพกเหรียญนี้เข้าไปในป่านะครับ เพราะว่าเหรียญนี้นะครับจะมีพลังงานแบบ ป้องกันไล่ผีปีศาจไล่สิ่งที่มันไม่ดีได้นะครับโดยส่วนตัวนะครับเหรียญรุ่นนี้ผมก็พกติดตัวไว้ตลอดนะครับในกระเป๋าเงินนะครับ ผมก็เชื่อนะครับเหรียญรุ่นนี้ผมพกติดตัวตลอดนะครับ แต่อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณนะครับผมก็จะอธิบายให้ฟังนะครับว่าทำไมเขาถึงเชื่อแบบนั้นนะครับ ก็เหรียญรุ่นนี้นะลักษณะแรกนะครับเขาให้ดูตรงนี้นะครับตรงขาของครุฑตรงนี้นะครับ ตรงขาของครุฑตรงนี้นะครับเนี่ย ขาจะตรงๆอย่างนี้นะครับก็ จะเป็นแบบลักษณะเหยียดตรงนะครับ หมายถึงว่าเป็นครุฑที่แบบพยายามแบบว่ากำลังล่าเหยื่อนะครับ ซึ่งมันเป็นข้อดีนะครับในการ ในเหรียญนี้นะครับ แล้วก็เป็นแบบ เหรียญรอบเหรียญนะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นเหรียญกลมนะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับในเหรียญ5บาทนะครับรุ่นนี้นะครับก็เป็นขาเหยียดตรงเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ได้รับความนิยมนะครับเพราะว่า ขอบเหรียญนะครับเป็นเหลี่ยมนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเหลี่ยมนะครับ เป็นเหลี่ยมนะครับ ความหมายว่าเหลี่ยมก็จะไม่ใช่ธาตุลมนะครับ ครุฑต้องใช้ธาตุลมนะครับถึงมีฤทธิ์นะครับอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ผมอธิบายให้ฟังนะฟังให้ดีนะครับ เป็นธาตุลมนะครับต้องเป็นเหรียญกลมนะครับธาตุลมถึงจะทำงานได้เป็นแบบออกฤทธิ์ได้เต็มที่นะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญ5บาทแบบเมื่อกี้นะครับเป็นเหรียญเหลี่ยมนะครับก็จะไม่ใช่เป็นธาตุลมนะครับ ก็เลยเป็นข้อดีของเหรียญนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วเป็นลักษณะของเหรียญปีอื่นๆก็จะเป็น ขาจะงอนะครับไม่ได้ขาเหยียดตรงนะครับก็เลยไม่ได้รับความนิยมเท่าเหรียญนี้นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเลขนะครับปี2517นะครับ เหรียญพวกนี้นะครับ25ก็คือธาตุดินนะครับ17ก็คือธาตุไฟนะครับเนี่ย นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ จะทำให้พญาครุฑเนี่ยมีกำลังมากนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ธาตุมีธาตุครบนะครับธาตุดินน้ำลมไฟนะครับเพราะในเนื้อโลหะเนี่ยครับก็เป็นธาตุน้ำนะครับ และส่วนตัวครุฑเนี่ยครับก็เป็นธาตุลมนะครับก็เลยมาครบทั้งธาตุดินน้ำลมไฟในตัวนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เลยครบเครื่องนะครับก็เลยครบเครื่องนะครับ เลยแบบว่าเขาเรียกเหรียญมหาบพิตรนะครับเหรียญนี้นะครับมันจะมีพลัง แบบโดยไม่ต้องปลุกเสกนะครับของเขานะครับที่เขาเชื่อในโบราณนะครับ ผมก็จะพูดคร่าวๆประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่เข้ามาฟังนะครับ อันนี้คือแบบว่าทำไมถึงได้รับความนิยมตลอดเวลาอะไรอย่างนี้นะครับถึงเป็นที่ต้องการตลอดอะไรอย่างนี้นะครับในเหรียญที่มันสวยๆนะครับ ส่วน เหรียญแบบนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะ พิเศษนะครับที่มันมีแบบ เป็น2บล็อกหรืออะไรอย่างนี้นะครับบางคนอาจจะคิดเป็น2บล็อกนะครับแต่มันจะไม่ใช่2บล็อกนะครับมันเป็นเหรียญที่มันปั๊มไม่ค่อยชัดอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับตัวอักษรนี้นะครับ ซึ่งมันไม่ได้แตกต่างนะครับจะพบเจอได้บ่อยนะครับกับปั๊มชัดกับไม่ชัดนะครับราคาก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ ตามที่ผมรับซื้อนะครับ เหรียญแบบนี้ที่ผมรับซื้อนะครับถ้าเป็นสภาพเหรียญ UNC นะครับเหรียญสวยๆ UNC นะครับก็ซื้อได้นะครับ ประมาณนะครับ100 บาทนะครับประมาณ100 บาทนะครับเหรียญ UNC ก็คือเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับนี่นะครับ เหรียญลักษณะที่มีผิวน้ำทองอย่างนี้นะครับและผิวเป็นสีเหลืองทองอย่างนี้นะครับ จะเรียกว่าผิว UNC นะครับเป็นผิวน้ำทองนะครับและลักษณะของขาแว่นตรงนี้นะครับต้องติดชัดนะครับขาแว่นของในหลวงร.9ต้องติดชัดนะครับ และด้านหลังเหรียญนะครับตรงหน้าของพญาครุฑตรงนี้นะครับก็ต้องเป็นเหรียญหน้าที่มันไม่บี้ไม่แบนนะครับเห็นปากเห็นจมูกเห็นอะไรอย่างนี้นะครับเห็นชัดนะครับผมถึงจะซื้อได้เหรียญละ100นะครับ แต่ถ้ามาไม่ใช่สภาพแบบนี้นะครับหย่อนกว่านี้นะครับผมก็รับซื้อได้ไม่ถึงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเหรียญที่แบบว่าสวยแต่ยังไม่ได้ UNC ก็คือเหรียญลักษณะนี้นะครับ เหรียญลักษณะนี้ก็สวยนะครับแต่ไม่ได้ UNC นะครับผิวก็จะหายไปนะครับจะเป็นผิวออกนิกเกิลเป็นสีเงินเงินมากกว่านะครับ แต่เหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญสวยนะครับเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญสวยนะครับถ้าเป็นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมซื้อได้เหรียญละ50 บาทนะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะ ลักษณะแบบนี้นะครับ ผมจะซื้อได้50 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นพวกเหรียญเอียงนิดๆหน่อยๆนะครับรุ่นนี้จะพบเจอเยอะมากนะครับเหรียญที่มันเอียงๆนิดๆหน่อยๆนะครับ จะพบเจอเยอะนะครับพระเศียรเอียงนะครับ แล้วก็ที่มันเป็นแบบว่าเป็นบล็อกแตกๆอะไรอย่างนี้นะครับบล็อกแตกนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ยังไม่ได้มีราคามากนะครับยังไม่ได้มีราคาต่างจากเหรียญทั่วไปนะครับพอพบเจอได้เยอะนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยถ้าเป็นลักษณะแบบเหรียญแบบสอสาราแตกอย่างนี้นะครับผมก็รับซื้อตามราคาปกตินะครับไม่ได้พิเศษอะไรนะครับเพราะว่าพบเจอได้เยอะนะครับ นะครับเพราะเหรียญรุ่นนี้นะครับจำนวนการผลิตทั้งหมดนะครับก็ 248,978,000 เหรียญครับซึ่งถือว่าผลิตเยอะนะครับ200เกือบ250ล้านเหรียญครับซึ่งถือว่าผลิตเยอะนะ นะครับก็เลยอาจจะไม่ได้รับความ ก็เลยแบบว่าอาจจะพบเจอบล็อกที่มันแตกๆหรืออะไรนิดๆหน่อยๆได้เยอะนะครับนอกจากเป็น error coin ที่มันแบบเห็นชัดจริงๆนะครับผมถึงอาจจะมีราคาให้สูงกว่านั้นนะครับหรือเป็นพระเศียรขวางหรือพระเศียรตรงเงี้ยก็ราคาก็จะแพงขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาให้ดูนะครับสำหรับเหรียญที่แบบว่าที่ผมไม่ได้รับซื้อนะครับในแบบรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญแบบลักษณะแบบนี้นะครับ เหรียญลักษณะแบบนี้คือเหรียญที่มันผ่านการล้างผิวมานะครับทำความสะอาดมานะครับก็ลองดูที่พื้นผิวนะครับพื้นผิวเหรียญเนี่ยครับก็จะเป็นลักษณะแบบ ขรุขระขรุขระนะครับมีร่องรอยของการล้างผิวมานะครับอย่างนี้ผมอาจจะรับซื้อได้ไม่แพงนะครับเหรียญละ10 บาทอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันผ่านการล้างผิวนะครับผมไม่ได้นิยมนะครับ ถ้ามันเป็นเหรียญที่มันผ่านการใช้งานนะครับผมก็อาจจะซื้อได้นะครับ15-20 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญลักษณะแบบนี้ล้างผิวนะครับผมอาจจะไม่ได้รับซื้อนะครับหรืออาจจะแบบ10 บาทนะครับถ้าคนส่งมาแล้วเงี้ยผมอาจจะรับซื้อได้ราคานี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยเหรียญนี้ก็คือเหรียญที่มันล้างผิวมานะครับจะออกผิวออกจะแดงๆนะครับเห็นว่ามีคราบแดงๆอย่างนี้ก็คือการทำความสะอาดผิวทั้งนั้นนะครับ เนี่ยจะดูได้ง่ายๆนะครับจะดูได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็อย่างนี้นะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่ อย่างนี้คือล้างผิวมาทั้งนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญที่มันเป็นแบบผิวเดิมๆนะครับแต่ไม่ได้ล้างผิวมาแต่เป็นสภาพผ่านใช้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้คือเหรียญที่มันผ่านใช้นะครับไม่ได้เหรียญที่ผ่านการล้างนะครับ นะครับ อย่างนี้นะครับก็15 บาท20 บาทนะครับแล้วแต่จำนวนนะครับแล้วแต่จำนวนนะครับ ผมจะดูที่ขาแว่นเป็นหลักนะครับตรงนี้นะครับว่าเหรียญมัน15 บาทหรือ20 บาทนะครับถ้าขาแว่นตรงนี้นะครับติดชัดนะครับก็20 บาทนะครับถ้าขาแว่นไม่ติดไม่ชัดตรงนี้นะครับก็อาจจะเหลือ15 บาทนะครับ เพราะเหรียญรุ่นนี้ในตลาดเขาก็ซื้อขายกันอยู่ประมาณ30 บาท40 บาทนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปขายได้นะใครมีเยอะก็ลองไปขายใน Facebook ได้นะครับไม่จำเป็นต้องมาขายผมนะครับ เพราะว่าผมเป็นพ่อค้านะครับคนกลางผมก็ต้องซื้อของไปผมต้องมีกำไรนะครับต้องเข้าใจนะครับไม่ได้ว่าเรามาซื้อถูกหรืออะไรนะครับ แต่ถ้าบางคนเขาอยากขายเหรียญแล้วแบบอยากได้เงินเร็วๆก็มาขายตามเพจรับซื้อต่างๆนะครับเพราะมันจะได้เงินเร็วไม่ต้องมาเสียเวลานั่งเปิดให้คนมาถามใน Facebook inbox อะไรต้องเช็คประวัตินู่นนี่นั่นมันยุ่งวุ่นวายนะครับ แต่อย่างพวกผมไม่ต้องเช็คประวัตินะครับขายกันได้เลยนะครับแต่อาจจะได้เงินไม่ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับมันก็เป็นหลักการแบบนี้นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้มันก็ยาวแล้วนะครับ ถ้ายังไงนะครับก็ถ้าเพื่อนคนไหนนะครับมีเหรียญรุ่นนี้นะครับและอยากจะส่งมาขายนะครับก็ส่งมาได้นะครับ ส่งรูปมาประเมินราคาก่อนได้นะครับที่ LINE ID นะครับ AON นะครับ CHANNEL 888นะครับ โอน Channel 888นะครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้น QR code ไว้ให้นะครับ ก็สแกนและส่งรูปมาได้เลยนะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ